สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะวิชาสังคมในช่วงนี้ก็พบกับครูวิรงรองอีกแล้วนะคะ และในครั้งนี้ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ในสาระ2ในวิชาสังคมก็คือหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำรงชีวิตในสังคม ซึ่งในครั้งนี้นะคะคุณครูก็จะนำนักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงในครอบครัว ช่วงนี้นะคะเราไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ นักเรียนก็ต้องอยู่กับผู้ปกครองในครอบครัว เพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีข้อตกลงร่วมกัน ข้อตกลงในครอบครัวของนักเรียนมีอย่างไรบ้างคะถ้าอย่างไงอย่าลืมปฏิบัติตามข้อตกลงเพื่อไม่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองหนักใจกังวลใจนะคะ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดรวบรวมไว้ส่งคุณครูด้วยนะคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันค่ะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำใบงานนี้นะคะ เรื่องข้อตกลงของครอบครัวใบงานนี้ค่ะพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ teacher ณฐาเนตรในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่องการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎระเบียบ หน้าที่ในชีวิตประจำวัน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม ควรมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ การอยู่ร่วมกันในสังคม สมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎระเบียบ หน้าที่ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข และทำให้ไม่เกิดความขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากการปฏิบัติตนในครอบครัวกันเลยนะคะ การอยู่ร่วมกันในครอบครัว นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎระเบียบ หน้าที่ในครอบครัว เด็กๆทราบไหมคะ ว่าการปฏิบัติตนในครอบครัว หน้าที่ของแต่ละคนมีอะไรกันบ้าง งั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าที่ของพ่อแม่ในครอบครัวคืออะไร เราไปดูกันเลยนะคะ และหน้าที่ของพ่อกับแม่ในครอบครัวก็คือ 1. หางานเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงสมาชิกภายในครอบครัว และ 2. พ่อกับแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้ลูกๆเป็นเด็กดี 3. พ่อกับแม่มีหน้าที่ให้การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นให้การศึกษาทั้งในโรงเรียน และการศึกษาหรือเรียนพิเศษนอกโรงเรียน 4. พ่อแม่ยังมีหน้าที่ดูแลเอาใจใส่พวกเด็กๆอีกด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือแนะนำสิ่งดีๆให้กับลูก เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าหน้าที่ของพ่อกับแม่ในครอบครัว นอกจากจะอบรมดูแล เลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตสมวัย ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมแล้ว พ่อกับแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ให้ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจลูกอย่างสม่ำเสมอ และที่ขาดไม่ได้เลย พ่อกับแม่ต้องสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความมีระเบียบวินัยให้แก่ลูก โดยเริ่มตั้งแต่เราเล็กๆไปเลยนะคะ เพื่อลูกจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของพ่อแม่ในครอบครัวแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของนักเรียนในครอบครัวกันบ้างนะคะ ว่าคืออะไรและมีอะไรบ้างค่ะ และหน้าที่ของนักเรียนในครอบครัว ก็คือ เริ่มจากที่เด็กๆตื่นนอนในตอนเช้า 1. เด็กๆต้องจัดเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบนะคะ และหน้าที่ของนักเรียนข้อที่ 2 ก็คือ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย อาจจะเป็นงานเล็กๆที่เราสามารถช่วยภายในครอบครัวได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน กรอกน้ำ หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องนั่นเองค่ะ และต่อมาเป็นหน้าที่ของนักเรียนข้อที่ 3 นั่นก็คือ ใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัด นอกจากเด็กๆจะช่วยครอบครัวประหยัดได้แล้ว ในข้อนี้เด็กๆยังช่วยประหยัดและลดทรัพยากรธรรมชาติในโลกได้อีกด้วยนะคะ และข้อต่อมา หน้าที่ของนักเรียนก็คือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ และปฏิบัติตนเป็นคนดีของครอบครัวนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือ นักเรียนต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้พ่อกับแม่ภูมิใจด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของพ่อกับแม่ และตัวของเราเองแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของพี่กับน้องที่ควรปฏิบัติต่อกันเลยดีกว่านะคะ และหน้าที่ของพี่กับน้องข้อที่ 1 ก็คือ พี่กับน้องต้องรักใคร่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ และข้อที่ 2 เป็นพี่น้องกัน จะต้องมีความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ และข้อสุดท้าย หน้าที่ของพี่กับน้องก็คือ คอยตักเตือนกัน ไม่ให้อีกฝ่ายประพฤติตนไม่ดีหรือทำผิดนั่นเองนะคะ สรุปก็คือ หน้าที่ของเด็กๆในครอบครัว ไม่ว่าเราจะเป็นพี่หรือเป็นน้อง 1 คือ เราต้องรัก เคารพ และมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ 2. ต้องช่วยดูแลแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ 3. เด็กๆต้องขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน และ 4. เด็กๆต้องรักใคร่ปองดองในหมู่พี่น้องกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในครอบครัวกันไปแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจและปฏิบัติตามกันได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับ teacher เลยดีกว่านะคะ ช่วงแบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และแบบฝึกหัดข้อที่ 1 ก็คือ เมื่อนักเรียนตื่นนอน เราควรทำอะไรเป็นอันดับแรก กอไก่ ลุกไปอาบน้ำทันที ขอไข่ เก็บที่นอนให้เรียบร้อย เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อขอไข่ เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ และคำถามข้อที่ 2 หน้าที่ของนักเรียนในครอบครัวคืออะไร กอไก่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และขอไข่ ไปเที่ยวเล่นทุกๆเสาร์อาทิตย์ ไหนใครตอบข้อไหนกันบ้างเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 2 ก็คือ กอไก่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ และคำถามข้อที่ 3 รูปภาพใดดังต่อไปนี้ แสดงถึงการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว กอไก่ รูปเด็กผู้หญิงกำลังจัดที่นอน และขอไข่ พี่กับน้องทะเลาะกันจนได้รับบาดเจ็บค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ 3 ที่กล่าวถึงสมาชิกที่ดีในครอบครัว ก็คือ ข้อกอไก่ รูปภาพเด็กผู้หญิงที่กำลังจัดที่นอนนะคะ และข้อที่ 4 เพราะเหตุใดทุกคนในครอบครัวจะต้องมีข้อตกลงกติกากันภายในครอบครัว กอไก่ เพื่อช่วยให้ครอบครัวเกิดการทะเลาะวิวาท ขอไข่ เพื่อให้ครอบครัวเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆ เดากันถูกไหมคะ ว่าตอบข้อไหนเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ 4 ก็คือ ข้อขอไข่ เพื่อให้ครอบครัวเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และคำถามข้อสุดท้ายก็คือ ข้อที่ 5 เป้าหมายของเรื่องนี้คือข้อใด กอไก่ สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ความรัก ความอบอุ่น ไม่มีความขัดแย้งกัน ขอไข่ สมาชิกในครอบครัวเกิดความแตกแยก ครอบครัวไม่อบอุ่น มีแต่ความขัดแย้ง เด็กๆ เลือกข้อไหนกันบ้างคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ 5 ก็คือ ข้อกอไก่ สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ความรัก ความอบอุ่น ไม่มีความขัดแย้งกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับ teacher แล้ว พอจะทำได้หรือเปล่าเอ่ย ไหนมีใครถูกหมดบ้างคะ เก่งมากค่ะ แต่ใครที่ไม่ถูกทั้งหมดไม่เป็นไรนะคะ เราหมั่นฝึกฝนหรืออ่านหนังสือทบทวนบ่อยๆได้ค่ะ สรุปเรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็คือ การอยู่ร่วมกันในครอบครัว สมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตามข้อตกลง กติกา กฎระเบียบ หน้าที่ เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และไม่เกิดความขัดแย้งกันภายในครอบครัวนะคะ และสุดท้ายนี้ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาใดก็ตาม เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนและอ่านทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับ teacher ณฐาเนตรในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม รอดูกันนะคะว่าครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ